คาถาศักดิ์สิทธิ์ ท่องเลยไม่มีคำว่าจน ผู้มีบุญเท่านั้นที่จะรู้จะหวงแหนมากๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน คาถาวาจาสิทธิ์ ท่องทุกวันจะไม่มีคำว่าจน ใครที่มีคาถานี้ไว้จะไม่เปิดเผยง่ายๆ น้อยคนที่จะยอมเปิดเผย ห้ามท่องเล่นๆเป็นอันขาด เพราะเชื่อกันว่าคาถานี้ท่องแล้ว พูดสิ่งใดจะได้สิ่งนั้น มารู้จักที่มาของคาถานี้กันเลยนะคะ บุคคลที่ได้ชื่อว่าไม่รู้จักคำว่าไม่มีในชีวิตนี้ คนคนนี้คือใคร และเพราะอะไรจึงเป็นที่มาของคาถาศักดิ์สิทธิ์นี้ มีเรื่องเล่าว่ามีพระเถระรูปหนึ่ง นามว่าพระอนุรุทธเถระเจ้า พระอนุรุทธนี้มีศักดิ์เป็นญาติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าอมิโตทนะ เป็นพระเจ้าอาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอนุรุทธมีพี่น้องร่วมกัน3 คน มีพี่ชาย1 คน ชื่อว่ามหานามะ และมีน้องสาวอีก1 คน ชื่อว่าพระนางโรหินี ต่อมาเมื่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้แล้วจึงได้เสด็จมาโปรด พระประยุรญาติสัตวงศ์ ณ กรุงกบิลพัส ซึ่งในครั้งนี้เองที่มีสัตยกุมารที่มีชื่อเสียงหลายพระองค์ ออกบวชเสด็จตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในครั้งนี้เอง เมื่อพี่ชายของพระอนุรุทธทราบว่ามีราชกุมารหลายพระองค์ ออกผนวดตามเสด็จองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ปรึกษากับพระอนุรุทธว่าเราสองคนในตระกูลนี้ต้องมีคนใดคนหนึ่งนะ ที่ออกบวชตามสัมมาสัมพุทธเจ้า พี่ชายจึงถามพระอนุรุทธว่าใครจะเป็นคนบวชดี เมื่อพระอนุรุทธได้ฟังพี่ชาย มหานามะตรัสถามเรื่องออกบรรพชา จึงได้ถามกลับพี่ชายไปว่าเสด็จพี่การบรรพชานั้นคืออะไร พี่ชายจึงตอบว่าการบรรพชานั้นคือการปรงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสบรรทมเหนือพื้นดิน บิณฑบาตเลี้ยงชีพตามจิตของสมณะ พระอนุรุทธจึงได้ตอบกลับว่าถ้าอย่างนั้นเสด็จพี่บรรพชาเถิด น้องคงบรรพชาไม่ได้ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาน้องไม่เคยลำบากขนาดนั้นเลย เมื่อได้ยินดังนั้นพี่ชายจึงบอกพระอนุรุทธว่า พี่ออกบวชน้องต้องเป็นผู้เรียนรู้เรื่องการงานทั้งหมดนะ พระอนุรุตกุมารตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวัยหนุ่ม ก็ไม่เคยได้ทำงานทำการใดๆ ไม่รู้จักคำว่าไม่มี ไม่รู้จักคำว่าการงาน เพราะมีพระประยุรญาติต่างเอาอกเอาใจ จึงไม่รู้ว่าการงานนั้นคืออะไร จึงได้ถามกับพี่ชายว่า แล้วเรียนรู้เรื่องการงานนั้นต้องเรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง พี่ชายจึงได้ยกตัวอย่างเรื่องการงานให้แก่พระอนุรุตกุมารให้ฟังว่าการงานก็อย่างเช่นการทำนา เริ่มตั้งแต่การไถนา การหว่านข้าว การดำนา การเก็บเกี่ยวข้าว ขึ้นยุ้งฉาง อย่างนี้แหละที่เรียกว่าการงาน เมื่อพระอนุรุตกุมารได้ยินดังนั้นจึงถามกลับเสด็จพี่ว่า แล้วการงานนี้จะต้องทำไปถึงเมื่อไหร่ จะสิ้นสุดเมื่อไหร่ พี่ชายจึงตอบว่าการงานนี้ไม่มีที่สิ้นสุด ก็ต้องทำวนเวียนไปอย่างนี้ตลอด หาที่สิ้นสุดไม่ได้ มาถึงตรงนี้ทุกท่านคิดว่าพระอนุรุตกุมารจะตัดสินใจอย่างไร ระหว่างออกบรรพชา กับการอยู่ครองเรือนแบบต้องทำงานอย่างไม่มีที่สิ้นสุด อนุรุตกุมารผู้ที่เกิดมาไม่รู้จักคำว่าไม่มีเลย จะตัดสินใจอย่างไร แต่ก่อนที่เราจะรู้ว่าอนุรุตกุมารตัดสินใจอย่างไร เราจะมาเล่าให้ฟังก่อนค่ะว่าทำไมอนุรุตกุมารจึงไม่รู้จักคำว่าไม่มี สืบเนื่องมาจากตั้งแต่อนุรุตกุมารประสูติออกมานั้น ก็ได้รับการดูแลปรนนิบัติเป็นอย่างดี ไม่เคยพบกับความยากลำบากเลย ครั้นเมื่อโตขึ้น เจ้าชายอนุรุตพร้อมพระสหายชวนกันไปเล่นตีครี โดยมีการตกลงกันว่า ถ้าใครเล่นแพ้ก็ต้องนำขนมมาเลี้ยงเพื่อนๆ ในการเล่นครั้งนั้น เจ้าชายอนุรุตแพ้ถึง3ครั้ง ซึ่งในแต่ละครั้งก็ให้คนรับใช้ไปนำขนมจากเสด็จแม่มาเลี้ยงเพื่อน ตามที่ตกลงกันไว้ ในครั้งที่4เจ้าชายอนุรุตก็เล่นแพ้อีก ก็ใช้ให้คนไปนำขนมมาจากพระมารดาอีก จนพระมารดาตรัสสั่งคนรับใช้ ให้มาบอกเจ้าชายอนุรุตว่าขนมไม่มี เจ้าชายอนุรุตผู้ไม่รู้ความหมายของคำว่าไม่มี จึงเข้าใจไปว่าคำว่าไม่มีนั้นเป็นชื่อของขนมชนิดหนึ่ง จึงสั่งคนรับใช้ให้ประกาศทูลเสด็จแม่ว่าขนมไม่มีเอามาเถอะ พระมารดาเมื่อรู้แบบนี้ก็เข้าใจได้ทันทีว่าพระโอรสของตนเองนั้นไม่เคยได้ยินคำว่าไม่มี จึงอยากจะทำให้โอรสของตนเองทราบว่าความหมายของคำว่าไม่มีนั้น หมายความว่าอย่างไร จึงได้สั่งให้คนรับใช้นำถาดเปล่ามา1ใบ แล้วก็ปิดฝาด้วยถาดอีก1ใบ และให้คนรับใช้นำถาดเปล่านั้นไปให้พระโอรส ซึ่งในระหว่างทางที่คนรับใช้ถือถาดเปล่าไปนั้น เทวดาที่สิงสถิตอยู่ที่ซุ้มประตู ก็ได้เกิดความคิดว่าเจ้าชายอนุรุทธนี้ได้สร้างบุญบารมีมาแต่ชาติปางก่อน ครั้งที่เกิดเป็นอันธพาลบุรุษ ผู้ยากไร้ยากจนเข็ญใจ แต่ได้ถวายอาหารที่ตนกำลังจะบริโภค แก่พระปัจเจกพระพุทธเจ้าพระนามว่าอริตถะ แล้วได้ตั้งความปรารถนาว่าถ้าได้เกิดใหม่ขออย่าได้ยินคำว่าไม่มี ดังนั้นจึงทำให้เจ้าชายอนุรุทธไม่รู้จักคำว่าไม่มีในชาตินี้ เทวดาที่สิงสถิตอยู่จึงได้คิดว่าเราต้องถูกเทพเทวดาผู้เหนืออำนาจเหนือกว่าลงโทษแน่ ถ้าปล่อยให้เจ้าชายอนุรุทธนั้นรู้จักคำว่าไม่มี เทวดาจึงได้เนรมิตขนมทิพย์ขึ้นมาจนเต็มถาด เจ้าชายอนุรุทธและพระสหายก็ได้เสวยขนมทิพย์ที่มีรสชาติอร่อยเลิศยิ่งนัก ยิ่งพวกเขาไม่เคยได้เสวยมาก่อน เจ้าชายอนุรุทธจึงกลับไปต่อว่าพระมารดาว่า ข้าแต่เสด็จแม่ ทำไมเสด็จแม่เพิ่งจะมารักลูกวันนี้เอง วันอื่นๆไม่เห็นเสด็จแม่ทำขนม ไม่มีให้ลูกเสวยเลย ตั้งแต่นี้ต่อไปลูกขอเสวยแต่ขนมไม่มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ขนมอื่นลูกไม่ต้องการไม่ต้องทำมาให้อีก นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเมื่อเจ้าชายอนุรุทธขอเสวยขนม พระมารดาก็จะนำถาดมาทำความสะอาด แล้วก็ปิดฝาด้วยถาดอีกใบหนึ่ง ส่งไปให้ทุกครั้ง หมายความว่าพระมารดาจะส่งถาดเปล่าไปทุกครั้ง แต่ว่าเทวดาก็จะเนรมิตขนมทิพย์ไว้เต็มถาดในทุกครั้งไป นี่จึงเป็นสาเหตุที่เจ้าชายอนุรุทธไม่รู้จักคำว่าไม่มีเลยในชีวิต เมื่อย้อนกลับไปตรงที่เจ้าชายอนุรุทธสนทนากับพี่ชายอยู่ว่า เรื่องการงานนั้นคืออะไร เมื่อได้ทราบจากพี่ชายว่าเรื่องการทำงานนั้นต้องทำไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ต้องทำวนเวียนไปตลอดก็เกิดการท้อแท้ขึ้นมา เพราะว่าถ้าอยู่ครองเรือนก็จะต้องทำงานอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จึงได้บอกกับพี่ชายไปว่าถ้าเป็นเช่นนั้น พี่จงอยู่ครองเรือนเถิด ส่วนน้องจะออกไปบรรพชาเอง เพราะอย่างน้อยๆ ถึงแม้ว่าการบวชจะลำบากกว่าการเป็นฆราวาสแต่อย่างน้อย ก็คงจะไม่มีวันที่สิ้นสุด ไม่เหมือนกับอยู่เป็นฆราวาสที่ต้องทำงานอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อตกลงกับพี่ชายได้แล้ว เจ้าชายอนุรุทธจึงไปขออนุญาตพระราชมารดา เพื่อออกบรรพชาตามเสด็จองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระราชมารดาเมื่อได้ฟังแบบนั้นก็เกิดตกใจ เอ่ยปากห้ามเจ้าชายอนุรุทธถึง3 ครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล เพราะว่าพระอนุรุทธยืนยันที่จะออกบวชให้ได้ ถ้าไม่ได้ออกบวชก็จะอดอาหารจนสิ้นชีพไปเลย หลังจากนั้นก็ไม่เสวยอาหารมาตั้งแต่บัดนั้นเลย จนพระมารดาอดสงสารลูกไม่ได้ และก็ยังมีความคิดที่ว่าอย่างน้อยๆ ถ้าลูกเราได้ออกบวชยังไงก็ยังมีโอกาสได้เห็นหน้า ดีกว่าปล่อยให้ลูกนั้นอดอาหารจนสิ้นชีพ อีกอย่างหนึ่งก็คิดว่าโอรสของเรานั้น ไม่เคยเจอความยากลำบากเลยในชีวิตนี้ ถ้าได้ออกบวชเมื่อเจอความยากลำบากเดี๋ยวก็สึกออกมาเอง เมื่อคิดดังนี้พระราชมารดาจึงอนุญาตให้ออกบวชได้ แต่ว่ามีข้อแม้ว่าถ้าเจ้าชายอนุรุทธสามารถไปชวนพระสหาย เจ้าชายภัททิยะออกบวชด้วยกันได้ พระราชมารดาก็จะยอมให้บวช เจ้าชายอนุรุทธดีใจมากรีบไปชวนเจ้าชายภัททิยะให้ออกบวชไปด้วยกัน แต่ชวนแล้วชวนเล่า เจ้าชายภัททิยะก็ยังปฏิเสธ เจ้าชายอนุรุทธก็ตามอ้อนวอนถึง7 วัน เจ้าชายภัททิยะจึงใจอ่อนยอมออกบวชด้วย พระอนุรุทธเถระเมื่อได้อุปสมบทแล้วก็ได้เรียนกรรมฐานจากพระสารีบุตร จากนั้นก็ได้เข้าป่าบำเพ็ญสมณธรรม จนได้บรรลุพระอรหันตผล ท่านได้ตรวจดูสัตว์โลกด้วยทิพจักขุญาณเสมอ เว้นขณะที่กำลังฉันภัตตาหารเท่านั้น ด้วยเหตุนี้พระบรมศาสดาจึงได้ยกย่องชมเชย พระอนุรุทธเถระในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางด้าน ผู้มีทิพจักขุญาณ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวโดยย่อของพระอนิรุทธเถระเจ้า ผู้ทั้งมีชีวิตที่ไม่รู้จักคำว่าไม่มี จนเป็นที่มาของคาถาวาจาสิทธิ์ หรือคาถาบูชาพระอนุรุทธเถระเจ้า ซึ่งเล่าขานกันมาตั้งแต่โบราณกาลว่าพระคาถานี้ สวดแล้วจะมีวาจาสิทธิ์เป็นพระคาถาอันทรงคุณค่าที่มีมาแต่โบราณ ใครมีไว้ก็จะหวงแหน จึงทำให้คาถานี้ไม่ได้ถูกเผยแพร่ให้แก่ผู้ใด เหตุเพราะว่าถ้านำไปใช้ผิดๆหรือว่าเผลอพูดสิ่งที่ไม่ดีขึ้นมาก็จะบังเกิดผลที่ไม่ดี แก่ผู้พูดหรือว่าผู้สวดนั้น ดังนั้นผู้สวดควรหมั่นทำบุญตักบาตรให้เป็นนิจศีลและสวดคาถานี้อย่างน้อยวันละ9 จบ ขอเตือนว่าอย่าสวดเล่นๆ ให้ตั้งใจสวดด้วยจิตที่เป็นกุศล หลังจากสวดให้เปล่งวาจาอธิษฐาน ขอในสิ่งที่ท่านทั้งหลายอยากได้อยากมี แต่มีข้อห้ามว่าห้ามพูดคำว่าไม่มี หรือคำว่าไม่ได้เด็ดขาด คาถาบูชาพระอนุรุทธเถระเจ้า ว่าดังนี้ตั้งนะโม3 จบแล้วกล่าวคาถาว่า ไมหังปุตโต ปุญญวากตา พินิหาโร ภวิสติ เทวตหิปาติง ปูเรตวา ปูวาปหิตา ภวิสตีติ ว่ากันว่าอำนาจของมนต์พระคาถานี้ ผู้ใดได้ท่องสวดเป็นประจำ และหมั่นทำบุญตักบาตรเป็นประจำ จะทำให้การสวดพระคาถานี้เห็นผลเร็วยิ่งขึ้น ให้อธิษฐานสิ่งที่ตนเองปรารถนาสิ่งนั้นก็จะพลันอุบัติขึ้น ด้วยอำนาจเทพยดาบันดาลให้เป็นไป แต่สิ่งสำคัญคือหากใครสวดท่องพระคาถานี้ ห้ามพูดคำว่าไม่มี หรือคำว่าไม่ได้ ห้ามพูดสิ่งอัปมงคล ห้ามพูดสิ่งไม่ดี ห้ามนำพระคาถานี้ไปสาปแช่งใคร เพราะว่าสิ่งไม่ดีเหล่านั้นจะย้อนกลับเข้าหาตนเอง ให้พูดแต่สิ่งที่ดี คิดแต่สิ่งที่ดี ที่อยากจะได้ แล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับตัวท่าน แต่ที่สำคัญไปกว่าการท่องสวดมนต์คาถานั้น คือการประพฤติปฏิบัติตนเอง ทุกคาถาจะได้ผลยิ่งขึ้น หากผู้สวดอยู่ในศีลในธรรม หมั่นทำบุญทำทานเป็นมิตรศีล คิดดี พูดดี ทำดี ต่อคนรอบข้าง มีความกตัญญูกตเวที มีความขยันหมั่นเพียรในการทำงาน สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณประสบผลสำเร็จในชีวิตได้อย่างแน่นอนค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ